ฮะเชฟยัน หันมาทางพี่หรือวะหน้า
นานนานไปนู่นครับ
เออ
น่าเขาหันมาทางนี้ไงนี่ เบานกต้องมาเต้นด้วยไหมนี่
เต้น
เบานกมานี่เด้อ
ล้างหน้าก่อน
เออ
เมียเราอยู่บ้าน
ก็ใส่หมวกแล้วฮ้อน
ถอดไหม
ทอดคอย
เอาเอาแม็กเน็บใส่นี่กัน
ถ้าถอดก็คือถอด
เออเดี๋ยวเชฟยันสั่ง
ไหน
หมวกใส่ไหม
บาด
ใส่ได้ใส่ได้ครับ
รองเท้าไม่หน่อย
แป้ง
บังดู
ไม่เป็นไร อะไรนะของวัยรุ่นก็เป็นแบบนี้ไง
อืมได้รุ่นแล้วเนาะ
ข้างหนึ่งข้าง
ฉันเพิ่งได้ยี่สิบห้าปีนะ
เมื่อกี้ทำไมอยู่ไหนเมื่อกี้
ปวดท้อง
แกแอบดู
โอ้สงสัยกินแกงกัน
อัน อันไม่น้อยโทรศัพท์มีเน็ตป่ะ
มีค่ะ
เออ อัน
คืออันหลายอันเฮ็ดดี
อัน
โอ้
เออ เราเราเต้นเพลงนี้ประกอบนิดนึง
เพลง
เต้นแบบนักเลงหรือเต้นแบบเรียบร้อย
เพลงเทพนั่นแหละอยู่ในนั้นแหละ
หนึ่งพันไลค์แล้ว
เฮ้ย
ของยายอะ เอาฮอตสองพันเด้อวันนี้เด้อ
เอออะไรดัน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 
เอาสี่พันเลยเอาดันดันไม่ลอง
อืม
ดันหมดทุกคน ดูกเกาะเก้ามือไม่น้อยขอ พันไล่เนาะ สลัดเด้บ่บ่ขามโฆษณาเจ้าของเนี่ย
มามาแมน มันนั่นได้พอดหมองมัน
เดี๋ยว
โอ้ยตายเพลงอะไรนี่
บักขี้หนูนะ บักหนูเอาบัก
อ่า เด็ดสิ บักแต่คนโก
ตายแล้วเนาะบักแต่ผ่านนะคอยเป็นมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะไอหัวอะไรหัวอะไรยาย
เป้ฟัง เป้ เพลงนี้แม่ครูประกาศเต้นยาเน้นบักแต่
อ๋อ
มันสิมากระตืบคอย
บอกผมมันเป็นเพลงจังหวะนี้เฉยไม่ใช่
ออกกันนั่นละ
เพลงอันนี้เสือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าว
มาอยู่
เราย้อยจะเต้นไม่ถูก
นั่นละจะว่าโอ้ยบัก นายอันนี้มันเต้นเพลงคอยมันด่าคอย
เนี่ย เนี่ย ยาย เจ้ายานเถอะบ่
อ่า
ค่อยคือบริยาน
นี่
ใครมา
มันไม่ได้เอ่ยนามสกุลผู้ใด
มันบ่ได้เกี่ยวเลยมันเพลง
แม่
ตำรวจมาหรือเปล่ายาย
ซื่อๆ
ไม่ มารถเดี๋ยวยายน้อยเตะเลย
หนูนานะมั้ง
หนูนาบอก
อ่ะ
โอ้ยน้องนัดน้องนัด
แม่
โอ้นัด
แม่ครูคิดว่าเพลงนี้ยังไงต้องออกกำลัง
เรียกเรียกนัดมาเต้นด้วย
อย่างนี้ก็ได้
เดี๋ยว
อ่า
อ่า
เอานัดมาเต้น
อันนี้
นัดก๋วยเตี๋ยวเปียกก็เต้น
เออนัดเก่งเก่ง
นัดเต้นเก่งไปไป
อ่า
แม่ครูถอนตัว
ไปไป
ไม่ได้
ไม่เอาน้ำกัน
แม่ครูตัวหลักยายคิดจะคิดหนี
ลายยาน
ไม่ไม่
อ่ายัน
จะไปถ่ายบ้านนัดก็ได้เด้บ้านนัดก็วิวดี
บอก ฮะ
เออเดี๋ยวค่อยไป
ไม่เอาหลายๆตอน
นั่นแหละแล้วนี่ก็ไปบ้านนัดก็ได้
ไปเป็นกำลังใจเขาหน่อย
ไม่ยังเล็กเลย
เออนะโอ้ยเดี๋ยวมาบักแต่สิขาดทิม
เฮ้ย มัน มันติด
ไปเลย
ตอนนู้นขี่ยังไงทีเดียว
ติดอยู่ เจ้าจะว่าไปทาง
โอ้ตอนนู้นพี่ต้องเฮ็ดอย่างนี้
อ่าก็ว่าอ่า
ไม่เขาบอกให้ทำอย่างนี้ แม่นบ่เชฟ
แม่นครับ
ไปเรียกไปเรียกนั่นมา
เอาซีนบ่
โอเค
อ่าเดี๋ยวเอาทีละฉาก
นัดมา
นัดมาเร็ว
มาเต้นมาเต้น
เอาเลย
มันมาเอาคลิปเราอย่าไปเรียกมัน
บอกโอ้ เอามาเต้นเรียกมาเต้นซื่อๆดอก บอก บอกยันว่ามามาเต้นน้ำกันทำดอก
แล้ว
นกนกเต้นไหนก็เมื่อกี้น่ะ
เอาเต้นดู
เต้นเมื่อกี้น่ะ
เอาไปเก็บในอันนั้น
นะ
เอานี่ไว้เอานี่ไว้เต้นน้ำอยู่บ่อน
เอานี่แหละ
โอ้อันนี้ล่ะ
เอกลักษณ์ของเขาเลยอ่ะ
เออ นะมาแอบดูพระเอกทำงาน
อาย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 
เอาไปทางเดียวกันไหมตอนที่แรก
อืม
แล้วตอนที่แรกดูดิ ผมผมไม่ให้ให้เต้นคล้ายๆเพลงนี้เฉยแต่ไม่ใช่เพลงนี้
อืม
ให้เต้นแค่นี้
ให้เต้นให้ให้เต้นแบบไหน
ลองลองดนตรีเงี้ยเต้นยังไงอ่ะ
ร้องนะแม่เพลงนะ
มันมันดนตรีก่อน
เอาเท้านี่นี่ย่ำเท้านี่เออเออ
อ่าพร้อมกันทำมือนี่
อ่า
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 ห่างกันหน่อยดิติดกันไปแล้ว เว้นช่องอ่ะ
อันนี้ห่างแล้วนะ
พวกพี่นกกับยาย
ขยับมายาย
ผู้กำกับมานะคะ
ผู้กำกับมานะ
กับ
มากำกับพระเอกหนู
เออว่ากำกับเลยนะคะ
เอานะ ผมผมกดดักเลยนะ อ๋อมึงลองยุบเสาแถบบักเทียบยาน
โอ้ย
โอ้ยมันปิดมังไหนล่ะเนี่ย
ไม่
มัน ว่าบักแต่ เดี๋ยวล่ะ
สละเอ
ต่อสาระเอ บักภาคมึงเอ้ย
ลองบ่อยากจะเถื่อ
โอ้
เอาละ
บอกปากมือเอ้ย
โห
บอยบันนี้
ลองบ่อยากจะเถื่อเด้
เอาเพลงนี้ใช่ไหม
ไม่ผมให้เต้นทำนองเพลงนี้
ไม่ อ่าโอเค
อ่า
แต่เอาเพลงอื่น
อ่าแต่ผม
เออนั่นละเออถ้าเพลงอื่นเราเต้นได้แต่เพลงนั้นสิ
แต่มันต้องเต้นนี้ อ่า เอาอันนี้อันนี้กดกดเลยนะ
ยายเท้าไปทำอะไรมาขาว
ว่ายาวอย่าเพิ่งนะ
อะไร
ขาวยายไปทำอะไรมาแป้งบอก
เสแป้งใส่ใส่คนนี้ใส่พระเอก
โอ้นั่นน่ะน่ะ
โอ้เทแป้งใส่พระเอก
แสดงแสดงหนังมาเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ ไปฆ่าพระเอกตะกี้ในป่านุ่น
บอโอ้
อ่าเวลาชี้ชี้มานี่นะเพราะ
ย
อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวนะ
ไปเสยหน้าคนหน้าขาวม
ชี้ใส่นี่เด้อ
ครับผม
า
เราเดินเรายอเส้นถึงแค่นี้นะ
แทนที่คนเล็กจะอยู่กลางนะกลับให้คนสูงอยู่ข้าง
อืม อ้าว เอาเปิด
เอาไป ไป
เอ้ย
นี่เริ่มแล้วนะคะเริ่ม
นี่
เอาทางขวาทางขวาทางขวา
แล้วนะคะ เพลงเป็นยังไง ฟังเพลง
หนาวพอดากโกโวบักแต่คนโกนางหาวใส่ไหม เสียงคอยเสียงดัง ปานหมาหยอกไก่ สละเอเชฟ
หลบหลบหลบ
บักแต่เมื่อกี้ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยว มามาตรงนี้กันเอาเอาทางนี้หันหันหน้าไปนู่น ขยับมาอีกกันนึงขยับมาเป็นเถอะ อ้าวเบรก มาเบรก
อันนี้แฟนคลับอะไรคือของ
อ้าวแม่กบ
ของ
เราลองลองทำแบบนะยืนดูที่
มาแล้วค่
เม
นะ
ะ
โกะนะคะ แฟนคลับของ
เราหันหน้าไปแล้วเราก็ทำแบบนี้นะลองลองดูลองดูหันหน้าไปนู่น
ของ สะพานนะคะมา
อ่า
หันเอียงข้างเดียวอ่ะ
เออโอเคได้เลย
อ่าพร้อม
เป็นแฟนคลับหนูหรือเปล่า
หันไปยังก็ต้องหัน
ยืนอยู่กับที่แต่ว่าหันหันแต่หน้าเฉย
นี่แฟน
โอเคโอเค
อ่ะ
เออ
อ่าอ่า
หันไปทางซ้ายด้วยกันทุกคนเด้อหัน
จ้า
หันไปทางไหน
หันไปทางนู้นเนี่ยมันหันเอาใช้มือนี้
หันซ้ายเหรอ
เอาใจไปไหน
คือหมายว่าทำแบบนี้
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
มาทาง
โอ้
ไลฟ์
นี้ก็ได้
เอา
เนี่ยตบเดี๋ยวอ่า
ทางก่อนนี่เข้าใจ
อ่าอ่าหันลองหันพร้อมกัน
ให้มันไปแนวเดียวกัน
อ่า
อ่ะ
อ่าอาหาร
เขาก็ไปเห็นตบตบตูด
เออกันนั่นเห็นเห็นเห็น
อ่า
หนึ่ง
เอามือขวาตบหรือมือ
เดี๋ยวกัน
เบื้องหลังการถ่ายทำ
ซ้ายมือซ้ายตบเนาะ โอเค
อันไหน
นี่คือหันไปทางนี้
น่าจะเอาขวานี่
เปิดช่องเหรอคะ
ฮะ
เปิดช่องด้วยเหรอ
ตบมือขวามันจะเห็นบ่
เปิดช่อง
อ่าตบตบตบมือซ้ายตบมือซ้ายไม่ต้องหันหน้าลองหันมาดู
ต้องใช้มือซ้าย มือซ้าย
โห
อ่ามันก็เห็นอยู่นี่เห็นอยู่
คนติดตามยังน้อยอยู่เลยฝากช่องด้วยนะคะ
เดี๋ยวกัน
ฝากช่องด้วยนะ
อย่างนี้เหรอ
เออก็นี่นี่นี่อย่างนี้ไงนี่
ต้องให้เป็นอย่าง
อ่านะ
นี่
คนให้เป็น
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อาหันหันหน้ามาดู
เนี่ย
นิดเดียวเอง
หันหน้ามาหันหน้า
เห็นไหม
แปดร้อยนะคะ
มาทุกคนไม่ใช่หันข้างแบบแค่กลัว
นี่ให้ทำแบบนี้
อ่าแล้วก็หันหน้ามาด้วย
หันหน้าไป
ไปอ่าหันนั้นอ่าเอามือกันนี่อ่าเดี๋ยวกันนะ
อาตบมือ เอ้ยเออ
เดี๋ยวกันนะตัวพร้อมกันนะเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวกันนะ เอาตบตามจังหวะ ยิ้มด้วยยิ้มด้วย เออ
ใครด้านที่สุด
อันนี้
อัชวินไลฟ์สดบอก
ไลฟ์สดของค่อยนะ
เพลงห้านาทีแต่ถ่ายทำไปสามชั่วโมงแล้วนะคะ
โอ้ยคุณเซลผมกันในดูไม่กล้าถ่ายอย่าหนี
หนีเลยค่ะหนีเลยค่ะห้า
ยายลองยายลองหนีแล้ว
คลิปห้านาที